แม่พี่น้องเบิดทุกคนทุกคน สบายดีเบิด เอฟ ซี ที่เคารพหักทุกทุกท่าน พอๆกันคือเก่าพี่น้องหาเขียดอีกแล้ว อย่าเบื่อเด้อพี่น้องเอ้ย
เออเออเออไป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 เอางับขึ้นเลย
<laughs> อย่าเบื่อเด้อพี่น้องเอ้ยลงแต่คลิปหาเขียดได้ หาเขียดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย หาเขียดก็พอเจอ ได้บักหลาย ได้หลายขนาดเลยมึง เปิดออกมาก็เห็นหาเขียด บางคนสิว่าหาแต่เขียดแท้เพราะว่า บ่หากะ บ่ได้กินเนาะพี่น้อง แล้วก็ ผู้ใดซื้อก็ขายจังซี่นะ
เลือกเขียดง่ายอยู่
ผู้ใดซื้อก็ขายพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านเฮาอั่น บ่มีแนวหาเงิน เธอกำลังเลือกเขียด นะพี่น้อง
เป็นผู้ชาย
เงา เขียดก็จนเงา เบิ่งดูมือ
อืมตัวนี้ใหญ่เลย
เนี่ย
ตัวนี้
ใหญ่จนเหลือง ตัวเบลอล่ะตัวบักใหญ่ อ่ะมา ผู้ได้ซื้อเฮาก็ขายโลละ เศร้าหาพันพี่น้อง เกียรตินะโลละเศร้าหาพัน จะคือบอกเอาเปิดเปิดฟ้าแล้วมันยาว เอา เฮาก็มาหาเขียดก็พอเจออีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ บ้านเฮาอุดมสมบูรณ์ หาเขียด ธรรมชาติของเฮาของบ้าน เมืองเฮา ก็ได้หลายเติบเลยเด้พี่น้อง ได้แล้วสองสามขีด เออได้หลายเติบเลยเนาะหาขีดทุกนี่เนาะ ได้เขียด เอ้า จับผิดโต เขียดน้อยๆ
ใช่
เขียดนี้เขากินบ่เป็นเขาเอาถิ่มเพราะว่า อัน คันคันได้เข้าไปในเขียดคันว่าครั้ง ครั้งเข้าไปในเขียดโม่เขียดจะหน้าล่ะกะ เพิ่นเหี่ยวใส่ในแม่นเขียด เขียดหน้าในแม่นเหยาตาย ไป หาต่อเฮา พอเจอกำลังเขี่ยเขียด เขี่ยจนไปต้องเป็นวินเลยพี่น้องเอ้ย หลังจากเฮาก็บ่ได้หาเขียดมาแต่ หลายมื้อนะ บ่ได้หาเขียดมานี่ สองสามมื้อเลยพี่น้องเอ้ย ที่ว่าบ่ได้หาเขียด นี่ก็มาหาต่อเพราะว่า บางคนก็อยากได้ เอามาขายให้แน่ว่าจ้ะ จริงๆนะก็บ่ได้บ่ได้ มันกำลังเขี่ยเขียด บางคนก็เอามาขายให้แน่เด้อว่ะ สั่งเขียด คันเฮาบ่ขายเฮาก็บ่มีเงินใช้แต่เฮาก็บ่บ่ถึงกับว่าขายจนหมด แบ่งไว้กินแน่ขายนำ อ้าแต่แต่กะมี มีแม่อยู่บ่ อืม อืม
นี่อยู่ด้วยนะ
อ๋อลามลามขึ้นไปเทิงเลย
โอ้แม่มัน โอ้แม่มันนะปุ๊
อ๋อ แปลว่าต้นนี้ห่างต้นนี้นะ
อ่ะ
ออกให้แม่เสือแดง
โอ้แม่
<laughs> ห้างเต้นอยู่เทิง โอ้พอเจอเกียร์ เฮาก็หาพอได้ขายพอได้กินครอบครัว พอได้เงินใช้จ่ายในครอบครัวเฮือนซาน หาเกียร์เขียดให้พอเจอก็ได้พี่น้องเอ้ย ไป จะเก็บอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เปิดมา เก็บอีกแล้วเก็บเกียดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มีแต่เกียด อืม หินลายเดียว
ยังไง
หิน
พูดนะเจ๊
หินตัวน้อยๆนะ
งานนี้กินอยู่
อะเถอะ กินข่อย ได้บ้างลายเลยพี่น้อง พอบ่มีก็ยังมีเนาะ ถือว่าได้หลายเติบ โอ้ อืม โอ้
เด้งเด้งเด้ง
อืม ลากขึ้นมาดู โอ้ย
เขียดเขียดเขียด
เนี่ยตัวนั้นมันน้อยออก
ใช่
เขียนหน้าหน่อย
อืม อืมได้อยู่เด้
ถือว่ามันอยู่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเบิ่ง มันอยู่มื้อนี้มัน ไทยลูก จะเอาจังไดใส่ไง ไขของ ว่าของใหญ่ เขียดบ่ไปได้เอา
เขียดแต่ละเทื่อ
เขียนนะออก เป็นกรรมเป็นกรรมมันเขียดเป็นแต่ละเถื่อเลย
เอาเนาะ
ได้ได้เขียดตัวนั้นออก นี่ มันตัวตายป้าดคิดว่ายังเบิด ยัง เอาของใหญ่เพาะยังเพราะว่าเฮาอัน บ่ได้อันนั้น มันแบบว่ามันเขียดจังบ่เต้งกันตายนะพี่น้อง ของใหญ่ แต่ของน้อยแล้วมันหยัดหยัดกันเลยตาย อีหยังเขียดกับบริหาขาอีกเด้
อืม
คือว่ามันอยู่เด้มันนี่ ได้หลายเด้ ขแม่นของน้อยก็แม่นเต็มเลยป่ะนี้
ที่เก่าเอาเจ้าของน้อยก็เต็มละเมื่อแล้ว
เอา ถ้าของน้อยเต็มเลยป่านนี้ ไป
นี่ ตัวใหญ่จนคือบ่เอา
เอาจะบ่เอา ไป ไปไปพี่น้องไป จากเขี่ยจนเป็นวินพี่น้องจนเมื่อย เขี่ยเพิ่งเติบ มาเบิ่งกันพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ย เมื่อยเด้ <laughs> เมื่อยเด้ ตัวนี้คือสิได้บ่หลายปานใดเนาะ เพราะเราเขี่ยบ่ได้ไกล นี่หมองหมองผักนะนะหมองก็อันนั้นหมองเขี่ยตะกี้ แต่สิมีเขียดหลาย มื้อหน้า มื้ออื่นเนาะ มื้อตอนเช้า จักสะอามละสิละสิเมื่อตอนใด ป๊าดจะตื่นบ่เสียงเขียด ถือว่าเขี่ยบ่ไกล <coughs> บ่ไกลปานใด ก็ได้ประมาณนี้พี่น้อง อันนี้บ่กล้าไข่เลย <laughs> อย่าเขียดเต้นไป เพราะเขียดได้หลายเติม ดู เขียดกันช่วงนี้ปิ้ง มันขนาด ปิ้งชีแหมในหนึ่ง เหลือง ถือว่าได้หลายเติบเด้นี่ จังไหนก็เมื่อเลยพี่น้องตอนนี้ก็เที่ยงแล้ว ไป โอ้ยพ่อเจ้ยก็เมื่อยเลยผิวขาวเลยพี่น้องเอ้ย สังเกตน้ำในห้วยใสขนาด
เมื่อบ่ เมื่อบ่
เมื่อเมื่อกับเมื่อปะ เมื่อตั้งเก่าบ่
เมื่อเด้อ
มาเบิ่งเขียดพี่น้องแต่ว่าใครค่อยๆอย่าเขียดไป อ้าว ดึงขึ้นเลย ได้เติบพี่น้อง เราก็ได้ได้เติบ มันเขียดหน้า มื้อนี้ห้ามบ่มานกบเลยมื้อนี้บ่ได้จักโตเลยเนาะ
อืมบ่ได้ กบแลนทางนอก
เมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ทราบบ่ได้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้เด้อพี่น้องขอขอบคุณขอบใจผู้ที่เข้ามารับชมคลิปสาวบ่ได้แต่ต้นจนจบเนาะ คลิปนี้สาวบ่ได้ขอกล่าวคำว่าสบายดี